จะพาขึ้นไปบนยอดภู หรือจะพาลงถ้ำ
จะไปยอดภู
เออ ดงแม่เพจ
ดงแม่เพจวันนี้นี่เราจะนำโชคมาให้ เอฟ ซี ด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ครับกลางหุบเขาจุดสูงสุดของดงแม่เพจเลย ดูให้ดูบรรยากาศเนี่ยขึ้นเขานะครับนี่ก่อนปีใหม่อาจารย์ก็จุดได้นะครับ ห้าหนึ่งเข้า เต็มๆเลยขอครับขอ อธิษฐานจิตแล้วนะครับ
ช้างตัวนี้ เกิดขึ้นมาได้เพราะบุญบารมีนะครับเพราะว่าโชคลาภของลูกศิษย์ลูกหา ก็เลยร่วมกันกันสร้างนะครับ
ชื่อ อะไรครับ
พญาช้างเผือกคชสารครับ
พญาช้างเผือกคชสาร
ใช่
ช้างเผือกทำไมไม่เป็นสีขาวครับ
สาธุปู่เจ็ดเก้าคือ บุญของท่าน เกิดขึ้นมาได้เพราะเจ็ดเก้า
อ๋อ
นะครับน่า
อันนี้เกิดขึ้นมาเพราะเจ็ดเก้าใช่ไหมครับ
เพราะเจ็ดเก้า
โอ้
แปดเก้าเจ็ดแน่นอน
แปดเก้า แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าเก้า
ก็แปดนะอาจารย์น่าจะเป็นแปดนะน่ะแปดใหญ่
อธิษฐานเจ็ดเก้าใช่ไหมขอเจ็ดเก้า
อาจารย์เป็นแปด
แปดเก้าแปด
เปิดแปดเก้าแปดเลขสูงอย่างที่อาจารย์พูดจริงๆด้วย
โอ้โหสวยมาก เป็น ขนลุกเลยงานนี้
แปดเก้าแปด
สาธุสาธุ
จนอาจารย์วิษณุพงศ์ขนลุกเลยนะครับท่านผู้ชม
อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะขึ้นลงนะครับขึ้นลงเอาแปดสองตัวอาจจะเป็นเจ็ดตัวหนึ่งนั่นแหละ
อื ม สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับ วันนี้ผมจะเข้ามาในป่าในดง ผมมากับอาจารย์วิษณุพงศ์นะครับท่านผู้ชม อาจารย์วิษณุพงศ์จะพาผมไปไหนครับนี่
จะพาขึ้นไปบนยอดภู หรือจะพาลงถ้ำ
จะไปยอดภู
เออ ดงแม่เพจ
ดงแม่เพจนะครับ
พาไปลานถ้ำ
อยู่ อยู่ที่ตำบลคำพระอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านผู้ชม ไปวันนี้นี่เราจะนำโชคมาให้ เอฟ ซี ด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ครับ เราจะไปลานธรรม
เพราะว่า โชคลาภมีทุกวันได้ทุกวัน
อยู่กลางหุบเขาเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ดูทางไปก่อน ตอนนี้ระยะทางก็ ไกลพอสมควรนะครับท่านผู้ชมขึ้นเขามาเนี่ย
ประมาณสิบ
ให้ดูบรรยากาศ นี่ดู นี่ทางเข้า
จากปากทางเข้ามาก็ประมาณสิบกิโล
เราจะไปลานธรรม บ้านป่าปัญญาธรรมนะครับท่านผู้ชม อยู่กลางหุบเขาจุดสูงสุดของดงแม่เพจเลย ดูให้ดูบรรยากาศเนี่ยขึ้นเขานะครับนี่ โอ้โหชันมากเลย
ปิกอัพขึ้นได้ครับเก่งขึ้นได้
วันนี้ อาจารย์วิษณุพงศ์จะให้โชค กับ พญาช้าง
คชสาร
เอราวัณคชสาร
พญาช้างคชสาร
อยู่ข้างบนนะครับท่านผู้ชม
จะให้โชคประจำ
โอ้โห ดูทางนะ นี่ให้ดูทางก่อน
เมื่อวานลาวก็แตกครับศูนย์เก้า
เออ เออเมื่อวานนี้ลาวแตกเหรอ
โอ้ปังๆเลย แต่สามตัวให้ไปสี่ศูนย์เก้ามันออกหกศูนย์เก้า
ก่อนปีใหม่อาจารย์
อ่าสี่ไปอยู่หน้า
วิษณุพงศ์ก็จุดธูปที่องค์ปู่วิรูปักโข โอ้มีรถมา รถขนอะไรเนาะข้างหน้าแสงได้อยู่
รถอ้อยรถอ้อยเดี๋ยวเขาหลบให้
แล้วเราก็หลบได้
อืมมาเลย
เราหลบเขาก่อนดีกว่า
อืม เนี่ยรถ
ให้เขาไปรถอ้อยนะครับ
รถขนอ้อยครับ
มาอยู่กลางดง
ตอนนี้เทศกาลตัดอ้อย
ก่อนปีใหม่อาจารย์ก็จุดได้นะครับ ห้าหนึ่งเข้า เต็มๆเลย <laughs> เดี๋ยวเรามา
อืม
วันนี้จะพามา
ยิ้มรับ
บนดงแม่เพจเลย จุดสูงสุดครับ
ยิ้มรับปีใหม่กัน
วันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยรอลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมให้ดูบรรยากาศทางที่ผมมา นี่เป็นแบบนี้แหละ <laughs> อยู่บนเขา ดงแม่เพจ อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้าย
อันนี้เลี้ยวซ้าย
ตรงนี้เป็นทางสามแยกถ้าใครมาถึงตรงนี้ ถ้าตรงไปมันจะไปลงนามนนะครับ
โอ้อันนี้ไปถึงนามนเหรอครับ
เบาเบาเบา อ่าเนี่ย
ถ้าตรงไปเนี่ย
อ่าไปลงนามน
โอ้ไปถึงนามน
ถึงนามนเลย
โอ้ลัดล้อสันเขาออกนามนเลยเหรอ
อืม
อ้าวทำไมรถคันนั้นมันออกทางนู้นล่ะ
ไปไป ไปเขาหลบให้เรา
มอเตอร์ไซค์ โอ้นี่ดู
งวดก่อนนั้นก็ ลงคลิปไปนิดหนึ่งครับเจ็ดหกสามออกแปดหกสาม
ไปไปถึงนี่อาจารย์ก็ จะทำการจุดธูปเลยไหม
เดี๋ยวจะจุดให้เลยเดี๋ยวจุดให้
กับ พญาคชสาร อยู่กลางป่าหุบเขา
ช้างเผือก ช้างเผือกคชสาร
ช้างเผือก ตอนนี้ไม่กลายเป็นเผือกแล้วนะปรับสีเข้า
ตรงนี้
เหมือนกับป่ายางนี่แล้วท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับสีจะออกเหมือนกับป่ายางนี่แล้ว อันนี้เราตรงไปใช่ไหมครับ
ออกซ้าย
ตรงหรือออก
ออกซ้ายโค้งซ้าย
อ๋อโค้งซ้าย โค้งซ้ายถังแดงนี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้ ตรงไปนี่เข้าไปสวนเขาเหรอ
เข้าบ้านเขา
โอ้เข้าบ้านเขา โอ้นี่ท่านผู้ชม
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีสวนยาง
โอ้
โอ้
<laughs> โยกเยกโยกเยก
ก็ก็ขับรถซิ่งมาก ไม่กลัวหลุมเลย
ไม่กลัวหลุมเลย ผมตามอาจารย์มาคราวที่แล้วเป็นรถเก๋งเนาะรถเก๋ง อาจารย์ยังคานมาได้เลยท่านผู้ชม นี่ดูโอ้นี่บ้านคนโอ้เท่าแก่สวนยางรถจอดเต็มเลยนะครับ
อืม
เท่าแก่สวนยาง
ข้างบนนี้เป็นป่ายางส่วนใหญ่
อืม ช่วงหน้าฝนน่าจะเป็นน้ำ ขังเนาะแถวนี้เนาะ ขังไหม
ไม่ขังไม่ขัง
โอ้
น้ำผ่าน แต่เวลาฝนตกมันก็จะเป็นคลอง
เหมือนเป็นห้วยเลย นี่ดูท่านผู้ชมทางมา
กลายเป็นคลอง
วันนี้มาเอาโชคให้กับท่านผู้ชมลึกมาก อาจารย์เดินทางมากับอะไรนะครับเนี่ย ถืออยู่ในมือเอาโชว์ไปข้างหน้าดิ
อันนี้ทำพญานาคทำไม้เท้าพญานาค เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง มันยาวมันยาว
มันยาว
ตัวสั้นนี่ก่อน
ตอนนี้พญานาคก็อยู่บนรถนะท่านผู้ชม
ทำไม้เท้าแจกจ่ายให้ลูกศิษย์นะครับ เนี่ย
พญานาค นะรถโยกเยก
ตรงนี้โยกอยู่
ทางมันชันมากดูท่านผู้ชม
ไม้เท้าทำไม้เท้าไม้คทา
นี่
ไม้พยุงนะครับเนี่ย ครับ
พญานาคมีทั้งสองเสียน
เดี๋ยวตอนลง ก็จะดูอีกทีหน้า
แล้วก็ห้าเสียน
ทำไม่ใช่ช่างไม่ใช่ช่างแต่ทำด้วยจิต จิตขึ้นมาแบบไหนก็จะออกมาเป็นแบบนั้น แจกจ่ายลูกศิษย์ลูกหาไปทั่วประเทศ ไปถึงเราแล้วครับ
อืม
เจ้านายที่
โอ้
เจ้านายที่เวียงจันทร์ก็มารับไปแล้ว
มันตกหลุม
คุณนายคุณนายคุณนายผู้ว่า
เสียงครูด นี่ตรงนี้ทางที่ดีที่สุดของ <laughs> ถนนเส้นนี้ เนาะ อันนี้คือดีที่สุดแล้วนะครับนี่ท่านผู้ชมเหมือนจะเข้าในบ้านนะอันนี้เสาอะไรครับ
มันเป็นเสา สื่อสารของทหาร
โอ้ มาอยู่กลางดงไม่มีบ้านคนแต่ว่ามีเสาโทรคมอยู่
อ่า หนึ่งสองสอง สองเสาครับ
อืม
การสื่อสารของทหาร
นี่ท่านผู้ชม โตนหลุม โอ้โห
ครับลุยป่าลุยเขา
เข้าป่าลึกเขาลึก
บรรยากาศดีๆ
ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยัง
ใช่ไหม
อีกประมาณ
อันนี้ยังไม่ใช่เหรอ
ยัง
<laughs> โอ้
อีกประมาณสามสี่โลได้
โอ้ผมก็นึกว่าป่ายางนี้ก็เลี้ยวขวาแล้วก็ใช่เลยไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมยังไม่ใช่เลย
อ้าว ยังยัง
ยังอีกไกล
เอาปิกอัพขึ้นมาสบายสบายครับ อืม
แต่หน้าฝนนี่ขึ้นมาได้ไหมครับเนี่ย
ได้ได้
ได้อยู่ใช่ไหม
เก๋งยังเอาขึ้นเลยนะฝนนะลุยน้ำ
มันไม่ลื่นใช่ไหมถนนเนี่ย
ไม่ลื่น
โอ
มั้นไม่ใช่ดินเหนียว
โหมันไม่มันไม่มีโคลน
อ่า ไม่มีโคลนมันเป็น
มันเป็นมันเป็นดินแน่นเลย
อ่าดินทราย
ดินทรายแน่นเลย
ส่วนมากจะเป็น
ต่อไปก็ อนาคตก็จะเป็นหินเลยเนาะ
มันไม่ใช่ทางแบบเละเทะฝนฝนก็วิ่งสบายนะน้ำมันยุบไว
หลายล้านปีไปก็จะกลายเป็นหิน
อ่า
นี่ เขาเรียกว่าแก่นเลยเนี่ยครับนี่
คือหลักๆเลยจะพาไป
ดงไม่เพจ
ให้อาจารย์เข้ามารักษา คนที่เจ็บป่วย เป็นโรคกระดูกเป็นกระดูกทับเส้น หรือว่าหูตาผ้ามัว ก็รักษาได้นะครับ
เนี่ย โอ้โห
รักษาฟรี
หลุมหลุม
ทำบุญก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ
ถ้าเกิดยางเรารั่วอยู่ข้างบนนี่จะทำยังไงล่ะเนี่ย
ก็จอดสิครับ
โอ้ ไม่ได้กลับบ้านแน่เลยครับเนี่ย
นี่ตรงนี้เบาๆหน่อยก็ได้ลมมันมันมัน
อันนี้ใช่ไหมเนี่ยป่านี้ใช่ไหม
ยังไปอีก
ข้างหน้านี่เลี้ยวขวาก็ยังไม่ใช่อีกนะ
ไม่ใช่
โอ้
อันนี้ไปนิ่มๆแต่มันลุมตรงนี้มันเป็นร่องเยอะที่เดียวเนี่ยร่องเยอะๆก็
อืมเนี่ยดู
ออกขวาค่อมไปนู่นนะ ค่อมเลย ซิ่งซิ่งตรงนี้ซิ่ง
นี่มาลึกๆแบบนี้เราต้องได้โชคแน่ๆนะครับวันนี้ ขอให้เข้าเต็มๆนะครับ พญาคชสาร ขอให้เข้าเต็มๆเลยนะครับ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อนให้อยู่แล้วครับ
อันนี้เราลงข้างล่างหรือขึ้นบนลงล่างเนาะ
อ่าเลยไปเนี่ยตรงไป มันแล้วแต่บุญใครบุญมันบุญเก่ามีก็มีโชค
โอ้ เท่าแก่สวนยาง
อย่างกำลังเก็บยางขายนะครับวันนี้ เก็บยางขายกัน ดูยางเต็มปิกอัพเลย คนมีสวนยางตอนนี้กำลังรวย
ราคายางนี้ยังไงตรงไปหรือเลี้ยว
เลี้ยวขวา โค้งขวาโค้งขวาครับ
เลี้ยวนี่เหรอ
ถ้าคนหลงมาออกไม่ถูกแล้วเนี่ย
ไม่ถูกผมไม่ถูกมา กี่ครั้งก็ไม่รู้นี่จะจำได้ อันนี้ผมมาครั้งที่สอง
วิ่งบ่อยๆเดี๋ยวก็ชิน
ออกไม่ได้หรอผมอะ หลงอยู่ดงไม่เพจ ขนาดมีทางแบบนี้มีทางรถแบบนี้ก็ยังหลงคิดดูเอาถ้าเป็นเมื่อก่อนคนเข้ามาเนาะ
อืม
จะไม่ให้หลงได้ยังไง
ก่อนคอมมิวนิสต์ทำไมเขาอยู่ได้
อืม
เขาอยู่เพื่อรักษาป่าในคอมมิวนิสต์เขาไม่ได้ฆ่าคนเนี่ย
ครับ อืม
อ่า เขาอยู่ได้ อยู่บนเขาอยู่ได้
โอ้ยัง
ไปเรื่อยๆเนี่ย อีกระยะหนึ่งก็ถึงแล้ว
โค้งไหนโค้งหน้านี่ใช่ไหม
อืมเนี่ย
อันนี้ต้นอะไร
อันนี้
ต้นหวายหรือต้นตาวเนี่ย
น่าจะเป็นอะไรนี่นะ
ตาวหรือเปล่า
เหมือนต้นไม้ป่าเนี่ย
ตาวหรือคอ โอ้คนมาปลูกนี่ก็ สุดยอดเลยเนาะ มาปลูกป่ามาปลูกเนี่ย กว่าจะไปปลูกป่าแบบนี้เขาก็ต้อง ทำลายป่าก่อนเหมือนกันเนาะ ใช่ไหม แต่ก่อนเป็นป่าใหญ่ดงแม่เพ
ตรงนี้เพจ
นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นถึงแล้วใช่ไหมครับนี่ใช่ไหม
หลุดโค้งนี้ไป
ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่
อีกโค้งหนึ่ง
อีกโค้งหนึ่ง <laughs>
อีกโค้งหนึ่ง
หลายโค้งแท้
จริงๆมันมีทางขึ้นอีกทางหนึ่งครับ แต่ก็ขึ้นได้ แต่มันจะชันนิดนึง
อืม
มันจะมีโขดหินมีอะไร
แต่ทางนี้ดีกว่า
แต่ ใช้ ระยะเวลาเท่าๆกันครับเพราะว่าทางโน้นหินมันเยอะ หินแหลมๆมันเยอะเสียวยาง เออ
แต่ว่าถ้าลงก็
ลงได้
โอเคอยู่เนาะถ้าขึ้นนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ค่อยๆลง
นี่ดูท่านผู้ชมโค้งมากดู เป็นโศกลึกเลย โอ้ย ดูหิน โน่นเห็นแล้วเห็นแล้ว อันนี้ใช่แน่นอนเลย
อืมมีคนมารอแล้ว
มีรถจอดอยู่
มีคนมารอ หรือว่าอาจารย์มาหรือจะมา วันนี้ก็จะมีการรักษานะครับ คนที่เจ็บป่วยด้วย
เข้าตรงไหนนี่
พลังจิต ไปอีกไปอีกมีกระสอบอยู่
เอาอันนี้บ้านคนใช่ไหมนี่
อ่านี่ที่บ้านเขา
อันนี้บ้านคน ยังไม่ถึงอีกนะท่านผู้ชมทางเลี้ยว เราจะเลี้ยวขวา
เออขวานี่นี่นี่
นี่เหรอ
เออ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
หักศอกเนี่ย
เออ
โอ้
อ่าคนเซียนปึ๊บ
อืมนี่
โอ้อาจารย์วันมาถึงแล้วตอนนี้
มาถึงแล้ว
เจ้าของไม้เท้ามาถึงแล
นี้
ว่
อาจารย์สามารถก็มาถึงแล้วเหรอ
เฮ้ย หลายคนแล้วยัง
อาจารย์สามารถมาถึงแล้วเหรอ
เอ้ยยังไม่มานี่มา เห็นไหมโฟวินมาด้วย
โอ้สามคันเลย
อืม
ท่านผู้ชม รถมาจอดรอนี่ไงพญาคชสาร
สามเจ็ดสามเจ็ดสองหก
นี่พญาคชสาร
รถ รถขึ้นมาจอดนี่เนี่ย เอ่อ
ถึงแล้วครับท่านผู้ชม
ออก หวยจะออก ทุกคัน
พญานาคพามา
ครับ
อย่างปลอดภัย
ทำมาให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ
นะเดี๋ยวเราลงไป
ใครต้องการติดต่อก็ก๊อกได้นะครับสาธุ ลงลงลง
มาครับทีนี้อาจารย์วิษณุพงศ์จะมอบโชคให้กับ เอฟ ซี
เดี๋ยวหาไฟแช็กก่อน
นะครับ เดี๋ยวเราจะมอบโชคให้กับ เอฟ ซี นะครับ อยู่ที่ดงแม่เพจ ลานธรรมบ้านป่าปัญญาธรรม อาจารย์วิษณุพงศ์ก็จะขอโชคจากพญาคชสารที่อยู่ กลางป่าดงแม่เพจนะครับอันนี้ทีแรกทำเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็เอาสีดำมา
นี่นะครับอธิษฐานแล้ว
อีกรอบหนึ่งตอนนี้ปรับสี
อธิษฐานแล้ว
เหมือนกับสวนยางแล้ว
อืมอธิษฐานแล้ว
เรามาดู
อืม
อาจารย์วิษณุพงศ์ ขอครับขอ อธิษฐานจิตแล้วนะครับ
ขอให้เป็นลาว ตรงนี้
นี่นะครับ
ช้างตัวนี้ เกิดขึ้นมาได้เพราะบุญบารมีนะครับเพราะว่าโชคลาภของลูกศิษย์ลูกหา ก็เลยร่วมกันกันสร้างนะครับ
โอ้มาจากโชคลาภของลูกศิษย์ลูกหาที่มาที่นี่ใช่ไหมครับ
มาจากโชคลาภของลูกศิษย์ลูกหา ครับใช่
มีโชคมีลาภกันแล้วเราก็มาช่วยกันสร้าง
ช่วยกันสร้างก็จะได้โชคมาตลอด
โอ้ครับ
นี่ครับ
ชื่ออะไรครับ
พญาช้างเผือกคชสารครับ
พญาช้างเผือกคชสาร
ใช่
ช้างเผือกทำไมไม่เป็นสีขาวครับ
เพราะว่านี่เปลี่ยนเปลี่ยนให้ใหม่ ครบครบปีแล้วเปลี่ยนเป็นสีนี้
โอ้ โอ้ทีแรกก็เป็นสีขาวใช่ไหม
แต่ก่อนจะเป็นสี สีขาวชมพู
โอ
เอ้อ
ครับ คราวนี้พอครบปีแล้วก็เลยเปลี่ยนให้เป็นสีนี้
ปี ใช่ใช่
ก็กลมกลืนกับธรรมชาติเนาะ
มันขึ้นกับธรรมชาติ
ครับอันนี้เป็นธูป
เป็นทูป
ลาวแล้วก็ไทย
ไทย
นะครับวันที่สิบเจ็ด
อธิษฐานจิตขอให้มีเจ็ดขอให้มีเจ็ดนะครับ
นะครับท่านผู้ชมสิบเจ็ดมกราคม
สาธุปู่เจ็ดเก้าคือ บุญของท่าน เกิดขึ้นมาได้เพราะเจ็ดเก้า
โอ
นะครั้บน่า
อันนี้เกิดขึ้นมาเพราะเจ็ดเก้าใช่ไหมครับ
เพราะเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าปีที่เก้าเจ็ดเก้าหรือเปล่า
ครับ อ่าน่า น่าจะใช่ประมาณนั้นนะครับ
ครับ
เจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ๋อครับผม
สาธุบุญสาธุขอให้ปังปังรวยๆนะปู่นะ
ครับ ลาว
หรือเป็นตัวไหนที่ปู่ประทานทรัพย์ให้ขอให้ออกตัวนั้นสาธุสาธุสาธุ
ลาววันที่แปดนะครับ วันที่แปดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับไปเที่ยวประเทศลาวกันนะครับแล้วก็อีกรอบหนึ่ง ก็ วันที่ สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขนมไทยครับท่านผู้ชม นี่นะครับกำลังจุดอยู่นะครับรอลุ้นกัน
เออ
ที่
ถ้ากรอกใส่ถุงไหน
ลานธรรมบ้านป่าปัญญาธรรมขอจาก
อืมทำไง
พญา คชสารช้างเผือก
เป็นธุระให้เรามีปิกอัพ
ครับ
ผมจะให้ตังค์
ที่เรียกช้างเผือกก็เพราะว่าปีแรกนี่ก็จะเป็นสีขาวนะครับท่านผู้ชม
อืม อืม
ปีแรกจะเป็นสีขาว
เพราะมันมีตังค์ซื้อพร้อมซื้อนะ
พอครบปีแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีนี้นะครับ
ค่าน้ำมันน้ำมัน สองคิวประมาณสองคิวอ่ะ
จะเข้ากับป่าเลยนะครับ
ใช่ น่าจะพอ
เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม
ใส่กระสอบครับทยอยขึ้นมาเนาะ
อยู่ในป่าลึกเลยเอ้าน่าเลขอะไรแปดหรือเก้านะกลมๆมาแล้วเนี่ย
อืม รู้แหละงวดนี้มันจะมีเจ็ดแปดเก้านะครับ
เออ กลมๆมาแล้วนะครับหนึ่งตัว กลมๆมาแล้ว กลมๆมาแล้วนะครับ น่าจะแปดนะครับอาจารย์ตัวแรก แปดมาแล้ว ตัวแรกเลขแปดมา มาลุ้นต่อนะครับท่านผู้ชม ไหนโอ้
แปดเก้าเจ็ดแน่นอน
แปดเก้า
ยังไงก็ต้อง
เก้านะครับเก้ามาแล้วครับท่านผู้ชม
มาแล้วแปดเก้าเลขสูงครับงวดนี้
แปดเก้า
เลขจะสูงนะครับ คิดว่าเลขสูงนะครับ
แปดเก้าครับ
เจ็ดแปดเก้ายังไงก็ต้องมาบน
เราลุ้นตัวสุดท้ายนี่จะเป็นเจ็ดอย่างที่ อาจารย์วิษณุพงศ์ อยากจะให้เป็นไหมครับ
มันใกล้
แต่ยังไงเราก็ต้องเอาตามทูบเนาะ
อืม
อาจารย์
เพราะมันใกล้เคียงเลขเทวดานะครับมันต้องขึ้นลงนะครับคนซื้อเป็นเขาจะรู้
ครับ
เพราะว่าถ้าเราบอกไปเนี่ยถ้าไม่ตรงก็จะขึ้นลง
ครับ
นี่แหละ
เป็นทูบจาก
ธูปอยู่นี่เลยครับจากพญาช้างเผือกโคชสาร
นี่ครับ พญาช้างเผือกคชสารครับ
มาแล้วครับสวยๆ
ทำไมทำไมผมถามหน่อยดอกบัวทำไมเป็นสีชมพู
อ่าอันนี้ อ่าคนที่เขาเอามาถวายแต่ก่อนช้างเป็นสีเผือก
อืม อืม
จะเป็นสีเผือก
ครับ
แล้วเป็นบัวสีสีเงิน
อืมนั่นแหละครับ
อันนี้เป็นสีธรรมชาติเป็นเผือกธรรมชาติแล้ว
ครับ
ก็เลยซื้ออันนี้มาถวาย
อ่าเป็นถวายเป็นบัวสีชมพูนี่สีมันจะเด่นมากเลยครับดู
คือสลับ ใช่ใช่จะสลับกัน
อืม สีจะเด่นมากเลยนะครับท่านผู้ชมที่ผมถามเลยก็เพราะว่าเห็นมัน เด่นมากครับ นี่ พญาช้างเผือกคชสาร อยู่กลางดงแม่เพจเลยนะ
อ่า
มาลุ้นตัวที่สาม ตัวที่สาม
เจ็ดไหม หรือจะเป็นแปดเป็นเก้า
ไม่เจ็ดนะน่าจะกลมๆขึ้นมานะดูลุ้นครับ
เลขสูงครับเลขสูง
อันนี้คือโชค
เผลอๆเลขเบิ้ลเผลอๆเลขเบิ้ลด้วย
จาก ดงแม่เพจนะครับอยู่ในป่าลึกเลยท่านผู้ชมน่าจะเป็นศูนย์นะครับอาจารย์ แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าเก้า
ไม่น่าจะใช่เก้าเพราะมันกลมใหญ่เหลือเกิน
เดี๋ยวก็รู้
อืมเดี๋ยวผมว่าศูนย์
เลขมันจะสูงอยู่แล้ว
อ๋อ ลุ้นลุ้นครับลุ้นท่านผู้ชม
เจ็ดเก้าแปดเก้ามันก็ไม่ไกลกันเด้อนี่แหละคือบุญ
อืม ลุ้นลุ้นลุ้นครับลุ้น
พิจารณาเอา
แปดเก้า เนี่ยดูนะครับ ใกล้จะสำเร็จแล้ว
แปดเก้าเก้า
ศูนย์
ศูนย์ใช่ไหมศูนย์ก็เออน่าจะศูนย์นะ หรือจะเป็นแปดไม่ใช่ โอ้สวยเลขสวยครับเลขสวยมาก
ก็แปดนะอาจารย์น่าจะเป็นแปดนั่นน่ะแปดใหญ่
อธิษฐานเจ็ดเก้าใช่ไหมขอเจ็ดเก้า
อาจารย์เป็นแปด
ได้แปด แปดเก้าแปด
เปิดแปดเก้าแปดเลขสูงอย่างที่อาจารย์พูดจริงๆด้วยครับ
โอ้โหสวยมาก งวดนี้
ดูดูแปดตัวล่างเนี่ยจะกลมใหญ่กว่าตัวบนเลยผมก็เลยคิดว่าเป็นศูนย์ เอาไปเอามาไม่ใช่ครับเป็น
โอ้ขนลุก ขนลุกเลยงาน
แปดเก้าแปด
สาธุสาธุ
จนอาจารย์วิษณุพงศ์ขนลุกเลยนะครับท่านผู้ชม
อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะขึ้นลงนะครับขึ้นลงเอาแปดสองตัวอาจจะเป็นเจ็ดตัวหนึ่งนั่นแหละครับ
อื ม อืมครับ
เพราะช้างตัวนี้เกิดขึ้นมาได้เพราะเจ็ดเก้านะครับ
นี่นะครับ นี่แหละครับ
สาธุบุญ
นี่อาจารย์วิษณุพงศ์ คนจุด
ครับผม
เกิดขึ้นมาได้เพราะอะไรนะ ห้าเจ็ดเก้าเหรอครับ
เลข ห้าเจ็ดเก้า
อ๋อครับ
ที่อาจารย์พูดเนี่ยผมก็จำแม่น
ใช่ใช่
ครับ
ผมชอบเรื่องสายมูเลข
อืมครับ
ชอบทุกอย่างแหละ
เพราะว่า
<laughs>
ผมอธิษฐานจิตขอให้ได้เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเก้าแต่มันได้แปด
อืม
มันโอเคแล้วอาจารย์
แปดแปดเก้าแปดเก้าแปดเลขสามกลับนะครับ
มันโอเคแล้ว
ไม่ยาก นี่แหละคือบุญนะ
ขอให้ท่านโชคดีนะครับ
โอ้โทษโทษนี่ครับ มาแล้วครับมาแล้วบุญกุศลเลขสวยมากนะครับ
โอ้สวยสวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ได้แข็งแรงยกพระออกมานี่นั่น
สาธุบุญด้วยกันนะครับ
ที่สมบุญ
มีคนจ้าง
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมมาดูชัดๆอีกทีหนึ่งเลย
ครับครับครับ
เต็มๆเลย
แปดเก้าแปด
แปดเก้าแปดครับ
ขอขอแปดเก้าเจ็ดได้แปดเก้าแปด เมื่อวานก็แตกนะครับเมื่อวานสี่ศูนย์เก้าออกหกศูนย์เก้าลาว
แปดเก้าแปด โชคจาก
สาธุสาธุขอให้ปังปังปังรวย
พญา ช้างเผือก พญาคชสารกลางป่าใหญ่ครับ ช้าง อันนี้เกิดจาก เจ็ดเก้านะครับ โชคดี เอฟ ซี โชคดี สายบุญโชคดีแล้วก็มาช่วยกันสร้างนะครับ